มีเพื่อนๆขอสูตรการปรุงดินของที่สวนมานะคะสำหรับปลูกในกระถางปลูกในถุงดำนะคะ อันนี้ง่ายๆสะดวกแล้วก็ประหยัดมากๆนะคะ ก็ขุดเอาหน้าดินร่วนของเราส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบดิบนะคะ3ส่วนอย่างละเท่าๆกันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะลงมือคลุกนะคะ ใช้ถุงมือยางนิดนึงนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆต้องสัมผัสกับมูล สัตว์ทุกชนิดนะคะที่เราเรียกว่าปุ๋ยคอกนั่นแหละนะ save ตัวเองนิดนึงค่ะเพื่อนๆใช้ถุงมือยางนะคะ เพื่อว่า มันจะมีเรื่องของพยาธิอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอิวเคยมีประสบการณ์ตรงที่แชร์บอกเพื่อนๆแล้วนะคะ ใส่ถุงมือยาง save ตัวเองนิดนึงค่ะ ผสม3ส่วนนี้ให้เท่าๆกันนะคะ เข้าๆกันเนี่ยปลูกได้หมดเลยทั้งไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัวนะคะ รับรองงามทั้งสวนเนี่ยค่ะ ดูที่อิวทำเนี่ยค่ะ อันนี้ต้นกล้ากระหล่ำปีสะระแหน่ต้นหอมได้หมดเลยค่ะ